Breaking news by Cookie.
Breaking News by Cookie Shut up คำที่คนไทยไม่ควรพูดเล่น ดราม่าระดับโลกจากเวที Miss Universe เมื่อผู้บริหารชาวไทยพูดคำว่า Shut up ต่อ Miss Mexico ระหว่างการประชุม จนผู้เข้าแข่งขันหลายประเทศ ลุกออกจากห้องประท้วงทันที ในภาษาอังกฤษคำนี้ไม่ได้แปลว่าเงียบหน่อยแบบที่หลายคนคิดนะคะ แต่หมายถึง หุบปาก ซึ่งถือว่าหยาบและเสียมารยาทมาก โดยเฉพาะในที่ประชุมหรือสถานการณ์เป็นทางการ พูดแบบสุภาพแทนได้ว่า Please be quiet. รบกวนเงียบหน่อยค่ะ Hold on, let me finish. ขอพูดให้จบก่อนค่ะ Let's calm down for a moment. ขอให้ใจเย็นลงสักครู่ Lesson of the day ใช้คำพูดสุภาพ แสดง respect และ respect คือภาษาสากลของความมีวุฒิภาวะ เพราะคำพูดคือภาพลักษณ์ของเรา จำไว้นะคะ Respect คือ keyword ของวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในข่าวหน้ากับ KookieTarp Channel.